เพิ่มเติมรถรุ่นขายดีอีกหนึ่งคันเติมสต็อกเข้ามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอเจอกับช่อง Camry ของอิวอีกแล้วนะคะ ใครมองหารถหรูสไตล์ผู้บริหารกำลังมองหาสีขาวมุกรถฟรีดาวน์คันนี้ ถ้าไม่ชอบในรถ สอง ระบบค่ะ จัดมาเลยกับคันนี้ สองจุดห้า ตัว G ของเรานะคะได้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ นี่เป็นสภาพแรกเข้านะ ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลย บอกเลยคันนี้สภาพว้าวมาก เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของสภาพด้านในบอกเลยว่าสุดๆเลย คุมโทนสีดำอย่างว้าว ออปชั่นฟังก์ชันมาเต็มด้านบนหลังคามีสรุปให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ใครอยากได้รถสภาพดีๆ สภาพว้าวๆนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำต้องรีบทักรีบจัดเลยคำนี้นะคะ ช่องทางการติดต่อให้ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเซฟเบอร์ค่ะไลน์ขึ้นนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ใครที่นะคะกำลังตัดสินใจกำลังมองหาอยู่คันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกบอกเลยว่าว้าวมาก ชมรถได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ติดต่อหาเซลล์อิ๋วตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้อัปเดตสต็อกรถอีกหนึ่งคันเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆปีนี้ถือว่าขายดีมากๆนะคะ กับรุ่นนี้เลย Toyota Camry วันนี้คันนี้นะคะ เป็นระบบนะคะน้ำมันล้วนๆเลยอย่างเดียวกับตัว สองจุดห้า ตัว G ของเราได้ปี สองพันสิบเก้า แต่จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะคะ ถือว่าได้รถสภาพว้าวมาก นี่มาอัปเดตสภาพรถเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย ใครต้องการนะคะที่กำลังนะคะอยากใช้รถหรูๆสไตล์ผู้บริหารฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นในเรทเพียงประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ ราคาเต็มๆตั้งขายอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นบอกเลยว่าหั่นลงมาจากป้ายแดงโอ้โหครึ่งหนึ่งแน่นอนนะคะ มองหารถสภาพสวยมองหารถโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำต้องนึกถึงเพชรยนต์นึกถึงเซลล์อิ๋วเท่านั้นเลยนะคะ ติดต่อช่องทางนะคะที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทักแชท add ไลน์นะคะ เซฟเบอร์ไลน์ขึ้นทักได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพไม่ติดปัญหาเครดิตแบ็คลิสบูโรค่ะ ทักมาได้ตลอดเลยสอบถามข้อมูลได้ คันนี้ฟรีดาวน์ยอดจัดได้ล้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะกำลังตัดสินใจอยู่มองหาอยู่นะคะ สามารถนะคะดูคลิปเต็มให้จบหรือนะคะ มีข้อสงสัยด้านใดเพิ่มเติมค่ะ ทักมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เบอร์นี้สามารถนะคะ ติดต่อได้ตลอดเป็นเบอร์ส่วนตัวนะคะ ติดต่อได้ตลอดไม่ต้องเกรงใจนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนภาคไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่ใช่ปัญหานะคะ รถสไลด์นะอิ๋วมีบริการให้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของเรื่องเอกสารในกรณีจัดสัญญาทำสัญญาจัดไฟแนนซ์ค่ะ มีเจ้าหน้าที่นะคะ ไปบริการพี่ถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนเลย เพราะฉะนั้นนะคะ อยากได้รถสักคันหนึ่งตอนนี้นะคะ รถอยู่กรุงเทพไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แล้วหรือนะคะใครต้องการที่จะมาชมนะคะ ในส่วนของตัวรถหรือมาทดลองขับ สามารถมาได้นะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ เปิด เก้าโมงถึง หกโมงเย็นของทุกวันนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาชมในส่วนของสภาพตัวรถกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่เป็นสภาพแรกรับเข้าต้องขอย้ำว่าเป็นสภาพแรกรับเข้านะคะสีขาวมุกสวยๆนะคะ ตัวเหลี่ยมตัวสีตัวสันบอกเลยว่าไม่มีรักยิ้มนะคะ ในส่วนของตัวสี อ่ะเคาะให้ได้ยินอย่างนี้เลยนะคะ ตัวสีนี้บอกเลยว่ามันไม่ได้หนาเลยนะ ไม่ได้หนาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือให้เห็นกันชัดๆว่าไม่ได้เก็บงานนะ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้เก็บสี ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวไม่มีชนหนักมาแน่นอน ด้านบนหลังคาตัวนี้ สองจุดห้า ตัว G มีซันรูฟมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าฟังก์ชันออปชันมาครบมาเต็มแล้ว ในส่วนของตัวด้านอ่าตัวไฟนะคะ ตัวไฟพี่เห็นไหมนี่ตัวเบ้าค่ะ ตัวเบ้าตัวไฟนะคะบอกเลยว่าเดิมมากๆ ระบบ bi-beam แอล อี ดี เส้นสาย Daytime Running Light นี่พี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ บอกเลยว่าใสเนียนกริบนะคะ เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ มีมาให้นะคะกับตัวรถแล้วนะคะ สองจุดนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้านี่บอกเลยไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีว้าว ตัวแผงกระจังหน้านี่อื้อหือ ยังไงเดิมมาเดิมยังไงเดิมอย่างนั้นโลโก้ของโตโยต้านะคะ ใหญ่ๆ ไม่มีถอนไม่มีเปลี่ยนแน่นอน คันนี้เจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลดี รถที่นี่ส่วนใหญ่นะคะ เป็นรถปลดระวางนะคะ เป็นรถของหน่วยงานค่ะปลดระวางมานะคะ ถึงรอบเข้าศูนย์เช็คระยะ บอกเลยว่ารถที่นี่ประวัติมีให้เห็นทุกคันนะ เพราะฉะนั้นสบายใจมั่นใจได้ เดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านข้างกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ รอยต่อระหว่างกันชน แนบชิดสนิทมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวซุ้มล้อนะคะ ไม่บุบไม่เบี้ยวเลยนะคะ ตัวยาง ตัวยางนะคะนี่เห็นไหมสองหกห้าสี่ห้า อาร์ สิบแปด ยางขอบสิบแปดนะคันนี้ โอ้โหนี่หล่อเลยนะคันนี้ถือว่าหล่อเลยนะคะ ตัวแม็กค่ะ แทบจะไม่เห็นรอยเบียดรอยฟุตบาทเลยนะคะ ถือว่าใช้งานโอเคเลยดีมากนะคะ การเก็บสีเก็บงานขัดมงขัดแม็กให้มีให้นะคะ เราบริการให้มีการสปาเบาะทำเบาะให้นะคะ แล้วก็ฟิล์มยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยติดให้รอบคันแล้ว ซื้อไปไม่ต้องใช้อะไรแล้วไม่ต้องทำอะไร คันนี้นะคะ มีในส่วนของตัวระบบนะคะ นี่เห็นไหมคะ อ่าระบบในส่วนของตัวกระจกมีมาให้ครบเลยนะคะ ไม่ทราบว่าพี่ๆเห็นหรือเปล่านะคะ ตัวระบบค่ะอ่าเวลาเลี้ยวอ่ะอันนี้พูดเป็นภาษาชาวบ้านแล้วกันนะคะ มีการเตือนนะคะในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีให้นะคะ เวลาเลี้ยวเราเห็นตัวรถทั้งหมดนะคะ แล้วก็ในส่วนของกุญแจนะคะ เป็นกุญแจเป็นแบบ smart keyless เนาะนะคะไม่ต้องเสียบไม่ต้องใช้กุญแจเพียงมีกุญแจอยู่ใกล้ๆอยู่กับตัวเราอยู่กับตัวรถอย่างเงี้ยค่ะ สามารถสตาร์ทได้เลยอ่าในส่วนของตัวแผงประตูด้านข้างค่ะ หัวน็อตไม่ขยับนะ แล้วก็ตัวซิลิโคน ตัวซิลิโคนค่ะไม่มีดึงนะคะนะคะ ไม่มีหลุดเลยแผงประตูด้านข้างนะคะ ทุกอย่างของปุ่มในการปรับไฟฟ้านะคะใช้งานได้ปกติทุกปุ่มบอกเลยคันนี้โอ้ขับมานี่บอกเลยว่าว้าวมากๆนะคะตัว scuff plate ค่ะแคมรี่นี่ อันนี้มีมาให้จากโรงงานแล้วตัวเสา A ค่ะสังเกตหัวน็อตค่ะสีเดียวกันกับตัวรถไม่มีขยับให้ดูโครงสร้างอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ดึงดึงมาได้เลยตรงนี้นี่ ดูงูไม่มีการดึงไม่มีการแกะบอกเลยคันนี้พลิกคว่ำไม่ต้องห่วงไม่มีแน่นอนประวัตินี้บอกเลยว่าว้าวคันนี้นะคะสามารถเช็คเล่มทะเบียนนะคะสามารถเช็คข้อมูลได้เดี๋ยวอยู่บริการให้ตัวเสาตรงกลางนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขไม่มีรอยประแจสติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่ค่ะคันนี้ หนังแท้ๆเดิมๆเลยนี่คือยังไม่ได้สปาเบาะนะคะปรับไฟฟ้าค่ะนะคะปรับสูงต่ำนะคะแล้วก็ในส่วนของปุ่มสตาร์ทนะคะระบบ push start ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ะลองดูคันนี้ลองดูไม่แน่ใจรถกุญแจอยู่ในรถไหม อ่ะ กุญแจไม่ได้อยู่ในรถไม่เป็นไรนะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยค่ะสามก้านนะ multifunction มาให้แล้วเรียบร้อยคือคันนี้ไม่ใช้งาน หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลราคาตั้งขาย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ในส่วนของนี่ ระบบนะคะฟังก์ชันการใช้งานอยู่แบบใกล้ๆมือเบรกโฮมีนะคะเบรกโฮมีนะคะเบรกมือนะคะเป็นแบบไฟฟ้าเกียร์อัตโนมัติมีนะคะ Apple CarPlay นะคะชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์นะคะอ่ามีหลายๆสายเสียบ ยู เอส บี ทุกอย่างได้นะคะแล้วก็ลายไม้วางแก้วนะคะหน้าจอระบบทัชสกรีนมีกล้องถอยเซ็นเซอร์ให้รอบคันด้านบนหลังคาซันรูฟเปิดปิดได้นะคะนี่ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟแผงไฟด้านบนค่ะนะคะปรับแยกการใช้งานได้ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าว้าวมากๆนะคะปรับเอนนะคะทุกอย่างใช้ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าคุ้มนะอีว่าคุ้มมากๆนะอ่ะคุ้มสุดๆเลย คุ้มสุดเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของอ่าด้านหลังเนาะด้านหลังของผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่ ด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างนะคะนะคะเดินทางไกลนะไม่ต้องห่วงเลยนะคะอ่าผู้โดยสารนี่นั่งสบายมีแอร์แยกมาให้แล้วเรียบร้อยชาร์จไฟมีแยกมาให้ครบค่ะที่พักแขนนะคะวางกงวางแก้วนี่ทุกอย่างฟังก์ชันครบสามารถเอาขึ้นเอาลงได้นะคะนั่งปรับสบายด้านบนหลังคานะคะสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นคันนี้ถ้าชอบแล้วนะกดติดตามช่องไว้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดช่องกดไลค์กดแชร์ช่องให้อยู่ด้วยแล้วก็กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะโลโก้ตัวหนังสือตัวอักษรอยู่ครบค่ะ สองจุดห้า ตัว G อยู่ครบเลยนะคะด้านหลังเซ็นเซอร์มาให้สี่จุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นคันนี้เซ็นเซอร์รอบคันนะคะมีกล้องให้สามร้อยหกสิบองศาด้วยนะคะไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวไอน้ำไม่มีนะคะถือว่าว้าวมากตัวสีเนี่ยโหคันนี้สามารถล้างแล้วก็ตั้งขายได้เลยนะแต่เราจะต้องมีการดูให้ก่อนมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะมีการดูเช็คอของลงของเหลวให้นะคะแล้วก็แบตเตอรี่นะคะแล้วก็ดูแลทำความสะอาดเก็บงานให้เรียบร้อยเดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านหน้าสภาพห้องเครื่องกันต่อเลยจ้า อ่ะก่อนที่จะไปชมในส่วนของสภาพห้องเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวแวะเข้ามาสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังกันสักครู่นะคะ test ระบบองค์ระบบแอร์ให้ครบเลย คันนี้นะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ เป็นแอร์ปรับแยกนะคะนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนหน้าจอระบบ touch screen นะคะ กดได้ touch ได้ตลอดนะคะ ใช้งานฟังก์ชันนี้บอกเลยว่าออปชันโอเคนะคะ นี่มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ กล้องแบบกว้างมากๆชัดสุดๆไปเลยนะคะ หน้าจอ ห้า นิ้วนะคะ ตัวแอร์นะคะ เย็นออกทุกช่องออกทุกรูไม่มีแตกไม่มีหักนะคะนะคะโอ้โหนี่ มาให้ครบเลยคันนี้คือฟังก์ชันออปชันแบบโอเคมากมากเลยนะคะ ฟังก์ชันนะคะแสดงผลนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะดิจิตอลนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวรถค่ะนะคะ หน้าปัดแสดงให้เห็นทั้งหมดตั้งเวลาทุกอย่างระบบทุกอย่างขึ้นหมดองศาด้านนอกนะคะ สภาพอากาศเป็นยังไงอยู่เกียร์ไหนอยู่ตอนนี้แล้วก็เลขไมล์เท่าไหร่นะคะ แสดงให้หมดเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะพวงมาลัยปรับอ่าได้เลยแปดระดับนะคะ เปิดได้หมดนี้เปิดฝาท้ายกดแช่อันนี้เปิดน้ำมันนะคะ เปิดฝาถังน้ำมันแล้วก็นี้เวลานะคะเราขับรถตอนตอนถนนลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยปกติเลยนะคะะมาชมในส่วนของด้านหน้าสภาพห้องเครื่องยนต์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกันชัดๆเลยนะคะเริ่มต้นจากด้านบนฝากระโปรงค่ะ หัวน็อตนี่ ไม่ขยับเมตรอาร์คอยู่เดิมเลยนะคะร่องรอยการใช้งานฝากระโปรงคำเตือนอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์นะคะอ่าคำเตือนอยู่ครบนะคะ หัวน็อตนี่ไม่มีรอยประแจสีเดียวกันกับตัวรถแผ่นกันความร้อนอยู่เต็ม ถือว่าใช้งานปกติ ถือว่าใช้งานโอเคค่ะ เฉลี่ยเลยนะคะคันนี้นะคะ เฉลี่ยอยู่แค่ปีละประมาณเอ่อ สามหมื่นโลสองสองหมื่นกว่าสามหมื่นโลประมาณนี้นะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดไม่ต้องห่วงนะคะ ตัวคานนะคะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีแตกไม่มีหักแล้วก็ซ้ายขวานี่ปลอดภัยสะอาดแน่นอน แบตเตอรี่นะคะ เช็คค่าซีซีให้นะคะ ถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนค่ะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีในส่วนของตัวคราบนะคะ ของเหลวย้อยนะคะ นี่ดูให้ดูเลย เสียงเครื่องยนต์ถือว่าเงียบมากๆนะถือว่าเงียบมากๆ เพราะฉะนั้นคันนี้นะ รีบเลยนะคะ สีขาวมุกนะคะ มาไวไปไว กดติดตามช่องไว้นะคะ ถ้าชอบคันนี้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยสอบถามข้อมูลได้ตลอดนะคะสำหรับใครที่บอกว่าโอ้โหอยากทราบว่าผ่อนเท่าไหร่ต้องใช้เอกสารอะไร อาชีพนี้ต้องใช้เอกสารอะไรซื้อยากไหมทักเข้ามาสอบถามข้อมูลหลังบ้านได้เลย เพราะฉะนั้นอ่าคันนี้มีเพียงหนึ่งคันนะ สองจุดห้า นานๆเข้ามาทีจองไวด้วยบอกเลยถ้าเห็นคลิปนะรีบทักเข้ามาเลยนะคะรบกวนพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยกด subscribe นะคะเพื่อเวลาที่อยู่นะคะอัปเดตรถสวยรถสภาพดีรถนางฟ้าที่ฟรีดาวน์ทุกคันแต่รถที่เนี่ยอยู่อัปเดตเลยว่าฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะรบกวนเป็นกำลังใจกดให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ